สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปอ่านคำพื้นฐานระดับปฐมวัยนะคะ หมวดร่างกาย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปอ่านกันเลยค่ะ
ตา ตา มือ มือ ขา ขา จมูก จมูก คอ คอ ปาก ปาก คิ้ว คิ้ว หู หู หน้า หน้า แขน แขน เท้า เท้า นิ้ว นิ้ว หลัง หลัง สะดือ สะดือ ฟัน ฟัน หัวเข่า หัวเข่า ตับ ตับ ผม ผม หัว หัว
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราอ่านคำพื้นฐานไปแล้ว พอจะอ่านได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านย้ำซ้ำทวนอยู่บ่อยๆนะคะ เราจะได้อ่านได้ แล้วก็อย่าลืมตั้งใจทำการบ้านที่คุณครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย